เอิงเอิงเอิงเอยมาแล้วครับว่ามาแล้วก็ส่งเสียงเจยแจวละมาแต่ไกล คั่วมาใหม่ๆสดๆคั่วเสร็จเอาใส่รถและลงรถเดินขายแต่ขายให้ละเฉพาะคนซื้อถ้าเขาไม่ซื้อแสดงว่าขายแล้วไม่ได้ เดินละมันเรื่อยๆแม้จะเมื่อยละก็หยุดไม่ได้เมียฉันที่มันสั่งมาแล้วแถมยังบอกว่าขายไม่หมดมึงตายเอชา เอชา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 น้อยแม่เอ้ยนี่ครับ
พ่อค้าพ่อค้าจ๋าชุดเท่าไหร่แล้วจ้าเนี่ย
ราคาที่ตั้งไว้ฟังให้ดีๆ2ถุงนี้20 บาทก็ได้ขายให้ก็ไม่แพงไม่ได้ขายแข่งละกับร้านใคร ขายให้ละเฉพาะคนซื้อถ้าคุณไม่ซื้อฉันก็ไม่ขายให้ จะซื้อแล้วเท่าไหร่ดีพูดมาดีๆจะได้เข้าใจ
โอเคฉันซื้อเพราะถ้าไม่ซื้อก็กลัวลุงจะตาย
ชาเอชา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 น้อยแม่เอ้ยพี่ตายยังวะ
เอ น้อยแม่ เอ้ย ลุงหนูเอาหมดนี่เลย
100เลยนะ
ค่ะ100 อาจัดไป
ครับครับ เอ้ยดีใจละที่ขายหมด ดีใจละที่ขายหมดต้องกลับไปที่รถแล้วเอามาขายใหม่ <laughs> ดีไหมครับดีไหมครับ เอิงเอชาเอิงเอยเวลาที่กำหนดนี่ฉันต้องขับรถแล้วไปขายแล้วที่ใหม่ ก็ที่นี่หมดคนซื้อแล้วฉันละจะถือขายให้ใคร ฉันไปก่อนนะวันนี้ให้คุณโชคดีส่วนฉัน bye bye
ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ลุงคะปกติขายอยู่ตรงไหนอะคะเผื่อแบบเขาจะได้มาอุดหนุนคุณลุงดิด
โอ้ ไม่มันไม่มีที่แน่นอนครับ
ไม่แน่นอน
ไป ช่วง8 โมงเช้าไปโรงเรียนหนองค้อ
อ้าว
แล้วก็3 โมงเย็นก็โรงเรียนหนองค้อหลังจาก3
อ้าว
โมงเย็นก็ออกมาบ่อวิน ห้วยปราบสะพานสี่เลาะมาเรื่อยครับ
อ๋อล้อมาเลย
แล้วก็ไปออกเสาสูงทีเดียวเลย
ขายทุกวันไหมจ๊ะเนี่ย
ทุกวันครับทุกวัน
ทุกวันเลย
ครับ
แล้วถ้าเขาหาไม่เจอโทรหาลุงได้ไหม
ถามอย่างนี้ไม่รู้จะตอบยังไง ต้องขายสักวันสิครับถ้าขายวันหยุดวันแล้วจะกินก็อะไร
โอ้จริงด้วย
เราเป็นพ่อค้าเดี๋ยวลูกค้าถามหาจะว่ายังไง เราต้องบริการให้เต็มที่เดลิเวอรี่นะจะบอกให้โปรโมชั่นมีคอบอกซื้อ2ถุงในแถม1ถุงนอกให้ส่วนหนังยางมันไม่เกี่ยวเพราะมันยังเหนียวแล้วมันยังเคี้ยวเราไม่ได้ อย่าเผลอแล้วไปเคี้ยวหนังยางเดียวหนังยางมันลำไส้ตาย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะที่เจอลุงก็คือร้านป๊อกเก้านะคะเป็นร้านชาบูหมูกระทะเนาะตรงแถวบ่อวินใช่ไหมคะ
ซอยสุพรรณครับ
ซอยสุพรรณ
น่าจะเป็นซอยสุพรรณนะครับ
ก็มาเจอคุณลุงกันได้ขอเบอร์หน่อยค่ะ
093ครับ834ครับ2977ครับผม
โอเคก็ถ้าไม่เจอก็
ยินดีบริการนะครับ
โทรหาลุงได้นะคะ
ผมอยากขอบคุณตรงนี้นะครับสำหรับใครที่คอมเมนต์ ให้กำลังใจผมนะครับผมก็ขอขอบคุณไว้ตรงนี้ครับ ผมก็หยุดค้าขายแบบนี้มาหลายปีเต็มทีนะครับ ได้แรงใจจากพี่น้องประชาชนทุกๆคนที่ได้ดูคลิปนะครับก็ขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะครับ
โอเค
ที่เอาไปลงให้
ลุงเล่น TikTok ไหมคะ
ผมเล่นไม่เป็นครับ
อ๋อเล่นไม่เป็น
ครับ